วันนี้ในอดีต
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ ห้าสิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า กับเจ้าจอมมารดาชุ่ม ทรงเป็นต้นราชสกุล ดิษสกุล ประสูติในพระบรมมหาราชวัง ทรงเริ่มเรียนหนังสือชั้นต้นในพระบรมมหาราชวัง และเรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนหลวง เมื่อพระชนได้ สิบสาม พรรษา ได้ทรงผนวดเป็นสามเณรที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จากนั้นได้ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยทหารบก ได้รับพระราชทานยศเป็นนายร้อยตรีทหารมหาดเล็ก บังคับกองแตรวงพระชนมายุได้ สิบห้า พรรษา การงานก้าวหน้ามาโดยตลอด จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้เลื่อนอิสริยยศเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระองค์ทรงเริ่มงานจัดการศึกษาเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดยเปลี่ยนโรงเรียนทหารมหาดเล็ก เป็นโรงเรียนสำหรับพลเรือน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบทรงขยายการศึกษาโดยอาศัยวัดเป็นพื้นฐาน ส่งผลให้การศึกษาขยายออกไปอย่างกว้างขวาง ทรงก่อตั้งโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมหาดเล็ก และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยในที่สุด ในด้านสาธารณสุข ทรงมีพระราชดำริเริ่มให้มีโอสถศาลาสำหรับรับหน้าที่ผลิตยาแจกจ่ายให้กับราษฎรในตำบลห่างไกล ปัจจุบันคือสถานีอนามัย และทรงจัดตั้งป่าสตุลสภา สถานที่ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งในปัจจุบันโอนไปอยู่ในสังกัดของสถานเสาวภา สภากาชาดไทยนอกจากนั้นยังทรงเป็นผู้วางรากฐานกิจการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และหอสมุดแห่งชาติ พระองค์ท่านได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือตำราต่างๆ ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีไว้เป็นจำนวนมาก กรมพระยาดำรงราชานุภาพสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบหก พระองค์ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย องค์การยูเนสโกได้ถวายสดุดีให้กรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นบุคคลสำคัญของโลก ท่านได้สร้างผลงานไว้จำนวนมาก ซึ่งเป็นมรดกทางปัญญาของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดำรงราชานุภาพ เพื่อน้อมนำให้อนุชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงพระองค์ผู้ทรงมีคุณูปการต่อแผ่นดินไทยเป็นอเนกอนันต์สืบไป